นี่คือฮาตารินะครับ เมื่อมองจากด้านหน้านะฮะนี่เพรียวเลย มิตซูโอ้ยหล่อจัด มาดูลูกเล่นและฟังก์ชันนะครับ เบอร์ห้าเหมือนกันนะครับ นี่ แต่วัสดุเนี่ยเมื่อผมลองจับแล้วนะครับ ต้องยอมรับว่านะครับฮาตาริสู้มิตซูไม่ได้มิตซูคือปึกมากนะครับ นี่ครับ ผมให้ทุกคนได้ดูกันอีกครั้ง นี่ มิตซูครับ นี่ฮาตาริ เดี๋ยวเราจะมาวัดกันนะครับว่าใครจะเย็นกว่ากันครับ เริ่มจากสายไฟเนี่ย นี่มิตซูกินเลยครับ ให้สาสามตาครับ สายไฟคือมีความหนามากครับ นี่มิตซูส่วนนะครับฮาตาริดูนะฮะวัสดุคือผิดกันเลยนะครับ ก็ตามราคานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไฟครับว่าเรามาดูกำลังลมนะครับว่าใครจะแรงกว่ากันนะครับ นี่คือพัดลมของใหม่นะครับ นี่คือมิตซูที่ซื้อมาได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะครับ แต่ก็ใช้น้อยนะ นี่ความสูงนะครับดูฮาตาริจะสูงกว่านะครับมิตซูบิชิจะต่ำกว่า วัสดุนะครับมิตซูบิชิหนักแน่นกว่านะครับ ดูจับดูแล้วแบบ ส่วนรูปทรงนะครับ ก็ดูเอาแล้วกันนะครับ ว่าใครสวยกว่ากัน ทีนี้มาอยู่ที่นะครับ ความแรงนะครับ นี่ผมมาส่องฮาตาริก่อน มาส่งมิตซูนะครับ ความแรงอันหนึ่ง ผมว่านะครับ เอาเรื่องความเย็นผมให้น่าจะเป็นฮาตาริไหมครับเพราะว่าตะแกรงเป็นตะแกรงถี่นะครับ ส่วนมิตซูเนี่ยจะเป็นตะแกรงซี่หนานะครับ ผมมีความรู้สึกว่าฮาตารินะครับ ให้ความเย็นที่ดีกว่านะครับ ทีนี้มาลองเทียบกันอยู่ที่ระดับสามนี่โอ้มิตซูเย็นมากครับ แล้วดูฮาตาริเป็นไง อันดับสามโหเย็นเช่นกันครับ พอมาถึงอันสามแล้วเนี่ยดูไม่ออกนะครับ ทีนี้มาดูเสียงเวลา นี่ครับเสียง อันนี้ของใหม่นะครับ หมุนจะสังเกตว่าเสียงยังไม่ดังนะฮะด้วยความที่เป็นของใหม่ ทีนี้มาดูมิตซูบ้างนี่ใช้มาเจ็ดแปดเดือนแล้ว ดูว่าเวลาหมุนเสียงจะดังหรือเปล่านะฮะนี่คือความเทพของมิตซูนะครับ ผมซื้อมานะครับ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะครับ แต่เวลาหมุนยังเงียบอยู่นะครับ นี่ครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ ตัดสินใจเอาตามงบนะครับ แล้วถามว่าตัวไหนสวยกว่ากันนะครับ นะครับ ลองนะครับลอง ตัวไหนสวยกว่ากันลองดูครับ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้